ครับครับท่านผู้ชมครับพบพ่อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องนะครับ หลังจาก ได้ลงหญ้าแล้วนะครับ ช่วงค่ำ อันนี้คือบรรยากาศช่วงเช้าครับได้มาตรวจงัวก่อนนะครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง เก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ตรวจน้ำน้ำพี่น้องนี่นอนพักกันนอน อันนี้ถือว่าเป็นชุดที่ผมได้จับยานมมาพี่น้อง นี่ครับสามตัวนี่พักกันนอนแล้วอันนี้ก็เป็นลูกผสม บีมัตเตอร์นะครับ สามตัว คอก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง คางเริ่มแห้งแล้วนะครับบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา อยู่แบบนี้เลยช่วงเช้าครับ ผมก็ได้ลงไปตัดหญ้าไว้แล้วครับตัดหญ้าไว้อยู่ประมาณ ห้าหกรถแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้หญ้าเพียงเวลาหลายนะครับ ก็ฝนมาตกนะครับก็ประมาณอีกจัก สิ้นเดือนนี่แหละครับผมก็สิได้ปล่อยงัวลง แล้วก็ปล่อยงัวลงหลังจากให้ดินแข็งดินแห้งก่อนพี่น้องดินกล้ามก่อนนะครับ คนหักงัวก็สิปล่อยลงแปลงหญ้าเพียงโกลาครับ ชุดนี้ผมก็สิได้ แยกไปด้วยพี่น้องครับนี่ชุดนี้ก็สิแยกไปอีก แปลงหนึ่งนะครับแยกไปแปลงหญ้านี่ก็พักกันนอน นี่ขวากรอแต่เวลาปล่อยนะครับแปลงหญ้าก็เริ่ม น้ำเริ่มแห้งนะครับ รอเวลาปล่อย รอเวลาลงหญ้าแต่ผมก็เอาฟางใส่ไว้ครับอะไรมาสำรวจเบิ้งตรวจเบิ้ง นะครับ ตรวจเบิ้งก่อนนะครับว่าก็สิลงหญ้าต่อ ฟางเพิ่นก็กินเบิดพี่น้องครับใส่ฟางไว้สองก้อน นี่แหละครับการดูแลงัวในช่วง หน้าฝนนี่ผมว่าต้องตรวจเช้าตรวจแลงนะครับมันตรวจเพิ่น เก็บฝากพี่น้องเฮา บรรยากาศ เห็น หญ้าหลายงัวก็เพราะว่างัวเพิ่นกินดีแล้วครับแพงโกลาครับเป็นหญ้าที่ งัวกินดีนะครับ ปลูกง่ายแล้วก็ให้ผลผลิต ต่อไร่ก็สูงนะครับเหมาะ ช่วงนี้ปลูกได้ดีเลยพี่น้องแพงโกลาครับเพราะว่าดินมีความชื้นความซุ่ม นะครับหญ้าก็พอจะได้ปลูกไว้นะครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮาเลย ช่วงเช้า ไปชมเบิ่ง แปลงหญ้าก่อนพี่น้อง แปลงหญ้า แพงโกลาสวยๆ งัวกับพากันนอน นะครับ นี่ครับแปลงนี่ครับ ที่ผมเก็บไว้งัวปล่อยงัวลงนะครับ ปล่อยงัวลงแพงโกลา เป็นแปลงปล่อย นะครับแปลงปล่อย นี่ครับพากันนอน นั่นแหละครับพากันนอนอยู่ แบบนี้พี่น้อง ช่วงเช้า ว่ารอแต่นี่ครับน้ำก็เริ่ม แห้งลงลดลงแล้วครับแปลงปล่อยผมก็สิลงผมก็สิปล่อยลงแปลงนี่แหละพี่น้องครับนี่ สองไร่ แพงกุล่านะครับเพราะว่าปล่อยช่วงนี้นะครับ งัวก็จะกินอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับนี่ เดือนหนึ่งนะครับผมปล่อยงัวลงเครื่องมือนะครับให้กินอยู่เครื่องมือ ผมก็เอาขึ้นมาขังไว้คือเก่านะครับแล้วก็ให้ฟางนะครับบ่ได้ปล่อยกินตลอดนะครับให้กินเครื่องมือนี่ครับ พ่อนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมให้งัวต่อไปเราจะให้ดิน ก้ามดินแห้งนะพี่น้องนะครับก็สิปล่อยลง บรรยากาศช่วงเช้าฝากพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรได้ดีพรได้เลิศดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าวว่าสวัสดีครับ